โอ้ยเข็ดแขว
อืม
ว่าตรงใส่มาเหรอได้น้ำแข็งนะ
เอา
เข็ดแข้วแปลว่าอะไรวะ
เข็ดแขวไปว่ายังบอกมันไปแบบโป้ง
เข็ดแก้ว ก็แปลว่าเสียวแก้วเฮ้ยเสียวฟันน่ะดิโอ้ย
เออว่าเสียวแค่ฟันได้แอลคอยจะเสียว
เก่าขันมึงสิมาอยู่เนี่ย มึงต้องฝึกฟังฝึกเว้าภาษาอีสานให้มันได้เด้
อืมได้ได้
อืม แต่ก่อนอื่นกูสิสอนมึงสอย
หึสายแปลว่าอะไรวะ
เอา เฮ็ดบอกน้องไปไหมซอยไปว่าหยัง
บอกเต๋า สวยก็คือคำสวยของคนภาคอีสานนั่นแหม
อืม
แต่ก่อนอื่นกูขอจากเป็กได้บ่ข้อแห้งเร็ว
อืม
เออจัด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 
แม่น บ่
อืม
สารคามนำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย
สารคามน้ำไม่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย
มามามากูจะสอนให้ฟัง
เออ
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อืม
มื้อนี้เสียงบ่ค่อยดีเพราะว่าผมตัดเล็บมาใหม่
เออ เกี่ยวกันอยู่บ่
บ่เกี่ยวดอกอยากบอกซื่อๆ
บ้าเอาดีๆเอาดีๆ
เอาดีๆแล้วดีๆแล้ว
เออ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย บักเตาบ่ฮู้จักภาษาอีสาน บัดผู้สาวอีสานแต่งตัวงามๆนั่นลาลาอ้ายขอสีได้บ่
เออจังสี่กับว่าสอย
ฝึกเอาไว้ฝึกเอาไว้ฝึกเอาไว้บักลา
อีสานบอกว่ายากดอก
อือ
มึงไปหาผู้สาวนี่มึงบอกเลยไอ้ขอสีได้บ่น้อง แซ่บบ่
แบบ
โอ้ร้านใดเนาะเป็นจะแซ่บแต่ว่าโอ้ยขอแห้งเดี๋ยวเพื่อนโอ้ยเอาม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 าเติมดูเติมดูดิโอ้ย
ลาบบวกหนึ่ง เล็บ
อ่ะน้ำ
โอ้ยบอกว่าสารคามน้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย
ว้า หมูแซ่บไม่ใช่สี หมูแท้หมูดี แม้ไม่ได้ทำมาจากหมู
ฮะ
เรามันเห็นบ้านจะใส่อ่ะ
เอา บ้านเรากับมาหลายด้วยล่ะ
โอ้ยตาย
เฮ้ยพวกมึง กูมีเรื่องอยากปรึกษาว่ะ
โอ้ยมีเรื่องหยังก็ว่ามาเพื่อน
อืมมันเป็นยังไงล่ะหมอ
คือช่วงนี้กูอ่ะ
โอ้ยน้ำจิ้มแซ่บครับ
ช่วงนี้กูแสบคัก
ตัวตัวเราต่อเพื่อนเราต่อโอ้
กูเหมือนไม่ค่อยมีแรงว่ะเพราะว่า
เฮ้ยช่วงนี้หมูราคาขึ้นบ่
เพราะว่าหมูราคาขึ้น
โอ้ย
กูไม่เล่าแล้วไอ้สัตว์
เอาขอโทษขอโทษ
มึงกับพี่ขัดแต่มัน
บอกกันแล้วบอกกันแล้วว่าต่อว่าต่อเอาบอกกันแล้ว
บ้าโอ้ย
อันนี้อย่าไปบอกใครนะ กูหาไม่แข็งว่ะ
หำบ่แข็ง
บ่แข็งเสยโอ้ยไปอยู่กรุงเทพตั้งโดนหามบ่แข็ง
หำบ่แข็ง
โอ้ยนี่ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนี่ผลิตภัณฑ์ออกออกอาหารเสริมสำหรับผู้ชายเออ
อืม
มันเป็นยังไงวะ
โป้งบอกไปว่าเป็นไง
กินพ่อกินเข้าไปแล้ว มันสิดีดคือหมาเลย
เออ ว้าว
นี่เลยล่ะ
อืม
มือนั่น
อ่ะ
อาบน้ำปะแป้งหอมๆเลยซัดไปเม็ดหนึ่งตั้งแต่หาทุ่มจนฮอดตีสี่เอา
ปาดเอาเมียหัวตีซี่เลยบ่
อืมกูนอนเบิ่งบ่อนนี่แหละ
โอ้ยเราหาที่แตกบ่ อ่ากูให้ ของสามัญประจำบ้านกูเลยนี่ไปล้าไปใส่นี่มาใส่ต้องติดตู้ตลอดเอาไป โอ้ยมามามาชงเลยนะคอแห้งอีกแล้ว
อ่ะน้ำ
ก็ยังว่าสารคามน้ำบ่ต้อง
เดี๋ยวท้องเสีย
เดี๋ยวท้องเสีย
ยกในสูน่ะเอาเอาไปให้ที่กูยก
กูมักพวกมึงอีหลีวะ
เอา มึงบอกได้แล้วตัวนี้ เอาไปยังเนี่ยโอ้หมูติดคอติเอาน้ำเร็วน้ำมา น้ำมาน้ำมา
สารคามน้ำบ่ต้อง
เอาไปเอาน้ำมาเอาน้ำมาเร็วเอาน้ำมา
สอยสอยพี่น้องฟังสอย เพชรหน่อยคนสารคามบ่ค่อยมักกินน้ำตามมันบอกสารคามน้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย
เพชรบ่หายใจแล้ว มึงก็บอกน้ำไม่มัน
เอา ก็มันว่าน้ำบ่ต้องเดี๋ยวท้องเสีย
โอ้ยหมูมันติดคอบักห่ามึงเอ้ย เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด โอ้
คอมันแห้ง สูบยกกระเทียเลยเนาะนี่อันนี้ก็กินแต่กับแก้มโอ้ยบอก
เสียบเนาะ
อ้าวน้ำไม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะน้ำ
ก็ยังว่าสารคามน้ำบ่ต้อง
เดี๋ยวท้องเสียคือบ่เบา
เออ เอาดาว
ว่าแล้ว โอ้ยกินกินออกกันเนี่ยแต่พอบอกอ่ะ
เอา
อ่ะน้ำ
ก็ยังว่าสารคามน้ำบ่ต้อง
เดี๋ยวท้องเสีย
เดี๋ยวท้องเสีย
ยกได้สูน่ะเอาเอาไปให้ที่กูยกบักบอบ
ฮอดแล้ววะ